สวัสดีครับ ผมปืนฟอร์ดนะครับ วันนี้ เราพบกันอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่กับ NEXT-GEN เรนเจอร์ XLS Open Cab Gear Auto นะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ 797,000 บาทนะฮะ คันนี้ บอกได้เลยว่าลูกค้ารับโปรโมชั่นนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง 29,900 บาทเท่านั้นนะฮะ เป็นโปรดาวน์เริ่มต้นนะครับผมตัวนี้นะฮะเรามาดูกันว่า สำหรับ XLS คันนี้ ตกแต่งติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่เราคุ้นเคยกันดี FORD นะครับ พร้อมกับไฟ 3 ดวงที่กระจังนะครับ ด้านบนที่ฝากระโปรงติดอะคริลิกคำว่า Ranger เพิ่มเติมเข้าไป นะครับ ตัวด้านไฟหน้านะฮะตัวนี้ใส่เป็นคิ้วครอบไฟนะครับ คิ้วครอบไฟตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เพิ่มลวดลายเข้ามา โดยปกติแล้วเนี่ย ตามโปรของเราล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อขอบ 16 นะฮะแต่ว่าตัวนี้ ลูกค้าเนี่ยขอให้ตัดของแถมอย่างอื่นออก แล้วก็ขอเปลี่ยนมาใช้เป็นขอบ 18 แทน ตัวนี้ก็เลยจัดเป็นล้อแม็ก ขอบ 18 นะครับ พร้อมกับยางของ Sumac X ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะครับ ราคาก็จะสูงกว่าขอบ 16 นะฮะแต่ว่าลูกค้าก็ขอ ตัดอย่างอื่นออกไป เพราะว่าอยากได้ล้อมากกว่าเราก็ จัดให้นะฮะ ด้านท้ายนะครับมี ตัวครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ครอบไฟท้ายก็เป็น ลวดลายแบบใหม่นะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ติดตัวสติกเกอร์นะครับ ด้านหลังคำว่า Ranger นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นฟอนต์เดียวกับ Raptor นะครับ เพียงแต่เปลี่ยนเป็นคำว่า Ranger นะครับ แล้วก็มีชุดครอบฝาถังน้ำมันนะครับ เบ้ารองมือเปิดประตูชุดนี้เป็นชุดเดียวกันนะฮะ มันจะเข้าชุดของมันเลยนะครับ จริงๆคันนี้ก็ไม่มีแต่งอะไรมากมายนะครับ ไม่หวือหวามาก แต่ว่าสิ่งที่ว้าวเลยก็คือ ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 29,900 บาทเท่านั้นเองนะฮะได้ล้อขอบ 18 ได้กระจังหน้านะครับคันนี้ รถใช้งานนะครับ รถใช้งานเน้นใช้งานไม่แต่งเยอะนะครับ ขอให้ประหยัดไว้ก่อนก็ ขอมาแล้วก็จัดให้ไม่มีปัญหาอะไรจัดได้จัดให้หมดนะครับ โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ท่านใดสนใจโปรโมชั่นรุ่นไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรามีโปรโมชั่นให้กับ Ford ทุกรุ่นเลยนะครับ เอาละวันนี้ผมปืนฟอร์ดนะครับ ขอตัว ลาไปก่อน เดี๋ยววันหน้าเรามาเจอกันจะเป็นรถรุ่นไหนรีวิวคันไหนนะฮะ แล้วมาพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ